ชีวิต ที่เราจะดำเนินชีวิตเขาบอกว่าความเชื่อต้องเชื่อด้วยปัญญา
สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ เดี๋ยวคลิปนี้พาท่านผู้ชมมา ไหว้พระขอพรนะครับ
เชื่อด้วยสติปัญญาของเรา
กับพระอัฏฐรสนะครับ
ไม่ใช่เชื่อแบบงมงาย
พิกัดก็อยู่ที่
เพราะความเชื่อนี้จะช่วย
พิษณุโลกครับพี่น้อง
ให้เรานั้นได้ทำมาหากินนั้น
นี่ครับ คลิปนี้พา
เจริญขึ้นอย่างเช่น
พี่พาน้องมาเที่ยวชม
รู้ว่าปีนี้ฝนมันจะแล้ง
โบราณสถานนะครับจังหวัดพิษณุโลกครับ
ก็ทำนาในที่
นี่ครับ เป็น
ลุ่ม
พระ
รู้ว่าปีนี้ฝนมันจะเยอะ
เก่าแก่นะครับเนาะ
ก็ทำบนที่ดอนบนเขาได้
นี่ครับ
นี่คือเป็นกุศโลบายที่คนโบราณ
โบราณสถาน อยู่ภายในวัดใหญ่นะครับเนาะวัดใหญ่จังหวัด
เขาได้ผูกไว้ให้เรา ในการที่จะเดิมดำเนินชีวิตมารวมเข้ากับพระพุทธศาสนา
พิษณุโลกครับนี่ครับให้เบื้องด้าน ขวามือของผมครับก็จะเป็นโบราณสถานนะครับเนาะ
ซึ่งในการเชื่อเรื่องดวงดาวนั้นเป็นของศาสนาพราหมณ์
นะครับทาง
แต่พราหมณ์กับพุทธนั้นแยกกันไม่ได้
ส่วนทางด้านซ้ายผมก็จะเป็น
ของเรานั้นนะพุทธก็คือใช้สติปัญญาในการพิจารณา
สถานที่ ผู้คนมา
ก็บอกว่าวันสงกรานต์นั้นมันมีความสำคัญในขีดค่า
ไหว้ขอพรนะครับเนาะ นี่ครับ เป็นเมืองเก่าครับพี่น้องนี่ครับ
ที่องค์การยูเนสโกนั้นได้ยกย่อง
เมืองเก่า